ประชากรไม่ว่าไทยลาวภาคอีสานภาคเหนือ และลาวเกือบ 99% ของพลเมืองนี่อาหารหลักที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือลาบครับ ลาบเป็นอาหารประเภทเนื้อสดๆจากการฆ่าแล้วก็เอาเนื้อกระบือหรือว่าควายเนี่ยมาปรุงอาหาร ไม่ว่าจะแกล้มเหล้าหรือว่าจิ้มข้าวเหนียว กล่าวกันว่าถ้าบริโภคกับข้าวเหนียวก็กินยันพุงกลางถ้าจะแกล้มเหล้าก็แสนจะโอชะ ลาบนี่แทบจะเป็นอาหารหลักสำหรับทุกมื้อ ลาบส่วนใหญ่จะเป็นลาบดิบ แต่บางคนบางรายก็นำไปคั่วให้แห้งซะก่อนแล้วก็จิ้มด้วยผักที่มีกลิ่นค่อนข้างฉุนเช่นสะระแหน่นะ ต้นหอม หอมด่วนเนี่ยมีเฉพาะในแถบภาคเหนือ กะหล่ำปลีถั่วฝักยาวแล้วก็ผักจิ้มต่างๆในอดีตฝูงชนที่หนีภัยสงครามมาจากฝั่งลาว ด้วยมนุษยธรรมคนไทยก็รับอุปการะให้อาหารครบ3มื้อจนกว่าจะเดินทางกลับประเทศ หลายคนที่มีอาวุธติดตัวมากับวิทยุทรานซิสเตอร์ราคาถูกๆฝ่ายไทยก็ยึดอาวุธเอาไว้แต่ว่าวิทยุนี่ยอมให้ติดตัวไปได้ อาหารสำหรับผู้ที่ข้ามลำน้ำโขงมา ผู้ควบคุมศูนย์อพยพจะเข้ามาถามว่าอาหารมื้อนี้จะกินอะไรเขาก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าลาบ ทั้ง3มื้อทุกวัน ก็คงไม่ผิดที่ว่าเป็นอาหารสุดฮิต ในการปรุงจะนำเนื้อสดรวมทั้งอวัยวะภายในต่างๆมาปรุงกับเครื่องเทศ ชาวอีสานชอบบริโภคในตอนดึกเขาเรียกว่าลาบดึก ชื่อนั้นจะเปลี่ยนจากลาบเป็นก้อยคือหั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆคลุกเคล้ากับพริกป่นข้าวคั่วน้ำมะนาวน้ำปลาผงชูรส แล้วโรยด้วยผักชีต้นหอมซอยแค่นี้ก็โอชะเหลือหลาย เนื้อควายนี่ถ้าจะนำมาทำลาบก็ควรจะเป็นเนื้อควายที่ถูกเชือดมาใหม่ๆดังนั้นเรื่องของเวรกรรมวันนี้หมู่บ้านไผ่สังคำเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ใครๆก็รู้ดีว่าทำเนื้อเถื่อนขาย ตั้งโรงฆ่าสัตว์เองจนกระทั่งมีฐานะดี เจ้าของบ้านเจ้าของกิจการเนี่ยชื่อผู้ใหญ่สกุล ภรรยาชื่อแม่สมบุญทำการฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูอย่างครบวงจร ตัวบ้านนี่มีลานกว้างมีโรงฆ่าสัตว์สำหรับสังหารวัวควายหมูมุงด้วยสังกะสีพื้นเทลาดซีเมนต์ ควายตัวไหนที่ถึงเวลาฆ่าเนี่ยมันจะยืนซึมหงอยเหงา ตามันมีน้ำตาไหลพรากพรากมองเห็นได้ชัดเหมือนสัญชาตญาณจะบ่งบอกว่าถึงเวลาที่มันจะต้องถูกสังหารแล้ว แล้วเนื้อมันเนี่ยมนุษย์ก็จะเอาไปทำลาบ ควายก็คงจะคิดมากว่ามนุษย์เนี่ยใจร้ายทั้งที่ตอนมันยังดีอยู่มันก็ทำประโยชน์มันไถมันคราดพื้นที่นาไม่ได้เว้นแต่ละวันเพื่อมนุษย์จะได้มีที่ทำนา ได้ผลผลิตไปยังชีพ ควายคิดถูกมันก็น่าเสียใจชีวิตใครใครก็รัก ถ้ามันพูดได้มันก็คงจะพูดว่าทำไมคนถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ มันทำความดีขนาดนี้ก็ยังฆ่าได้ลงคอ บางตัวนี่ตัดสินใจกระชากเชือกที่ผูกมัดอยู่กับหลักที่เขาเรียกหลักฆ่าควายถึงมัดโยงด้วยเชือกใหญ่เป็นพิเศษนะ แล้วเขาจะขัดด้วยเชือกแบบขันชะเนาะเป็นเกลียวไม่ให้ควายดิ้นจะขันจนคอควายตรึงกับหลัก เอาน้ำถังหนึ่งลาดพื้นซีเมนต์ไม่ให้มันลื่นนะเวลามันดิ้นจะได้ทรงตัวไม่อยู่มันล้มง่ายต่อการเชือด พร้อมกับขันชะเนาะเชือกมัดให้เกลียวเชือกนี่ตึง วินาทีสังหารเนี่ยมือสังหารจะใช้ค้อนปอนด้ามเป็นเหล็กเงื้อไปสุดมือแล้วก็ กระหน่ำทุบตรงคอระหว่างโคนเขาควาย ทุบครั้งเดียวยังไม่พอเพราะว่าควายบางตัวมันอึดความอดทนสูง มันจะค่อยๆทรุดตัวลงกองกับพื้นเชือกจะรั้งในลักษณะแขวนคอควาย น้ำตานั้นไหลพราก ขนาดตายแน่นอนแล้วน้ำตาบางทียังรินรินอยู่อย่างนั้นแหละ มือมีดมือแล่มือชำแหละ ก็จะเอามีดที่คมกริบเริ่มจากชำแหละแหวะท้องอย่างชำนาญ เครื่องในตับไตไส้พุงขี้เพี้ยผ้าขี้ริ้วขาหน้าขาหลัง จะถูกแยกแยะออกเป็นสัดส่วน เรื่องนี้อาจจะดูเป็นการทารุณสัตว์แต่ว่าพวกเขาเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าจะเป็นตีสองตีสามของวันใหม่ เพราะฉะนั้นเนื้อสดที่ คอลาบไปรอคอยกันถึงขนาดเข้าแถวซื้อเพื่อจะนำมาปรุงทำลาบหรือว่าลาบดึกเนี่ยบรรดาชาวบ้านก็ทำกันมานานแสนนาน จนไม่มีอาการสะดุ้งสะเทือนหวาดหวั่นสงสารอะไรแล้ว นายสกุลหรือว่าผู้ใหญ่กุลเนี่ยเจ้าของกิจการเป็นคนผิวคล้ำ เป็นคนสุขุมพูดเนิบเนิบเหมือนกับสติลอย วันหนึ่งอาการกระวนกระวายกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็มาถึง แกเป็นโรคหอบหืดด้วย บางครั้งก็เสื่องซึมมีอาการเหมือนคนประสาทหลอนยังไม่ทันมืดก็ปิดประตูหน้าต่างหมด ด้วยความรู้สึกว่าจะมีคนมาฆ่าลูกเมียคนใกล้ชิดก็พากันเดือดร้อนไปหมด อาชีพชำแหละเนื้อควายเถื่อนนี่ในสกุลนี่ทำมานาน จนกระทั่งมาลงมือเป็นเพชฌฆาตเสียเอง การทุบหัวควายแต่ละครั้งเหมือนกับคนบ้าคลั่งโกรธแค้นกันมาแรมปี ทุบเสร็จแล้วตัวเองไปนั่งหอบจนตัวโยนก็ปล่อยให้ลูกน้องชำแหละไปแล่กันเอง อีกไม่นานนายสกุลก็ถูกญาติเอาตัวไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลฝรั่งในตัวจังหวัด แพทย์รับตัวไว้ในฐานะคนไข้โรคหืดโรคหัวใจโรคไขมันในเส้นเลือด ซ้ำยังมีอาการโรคปอดแทรกซ้อน อาการนายสกุลน่าเป็นห่วง ความรู้สึกว่าจะถูกตามฆ่ายังมีเป็นประจำผวาสะดุ้งตกใจเอาง่ายๆมีอาการคล้ายๆควายที่ถูกพันธนาการลากเข้าสู่หลักประหาร นายสกุลต้องอยู่โรงพยาบาลหลายเดือน หมอก็จนปัญญาเพราะหาสาเหตุไม่พบ ส่วนญาติต่างเขาก็ลงความเห็นว่านายสกุลเสียชีวิตตั้งแต่ยังมีลมหายใจ ทั้งยังเตรียมโลงศพเมื่อหมอให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน ในช่วงเวลาที่นายสกุลเข้าโรงพยาบาลกิจการฆ่าควายก็หยุด บริเวณบ้าน มันก็เหม็นตลบอบอวนคละคลุ้งไปทั่ว ลูกเมียก็เบื่อหน่ายไม่ค่อยเอาใจใส่ อาหารที่จัดให้นายสกุลก็มีข้าวกับน้ำธรรมดาธรรมดานะ จัดไปวันๆแล้ววิบัติกรรมก็มาเยือนปรากฏว่ามีโจรเขมรบุกเข้าปล้นตอนดึกสงัด คนในครอบครัวเนี่ยหนีกระจัดกระจาย โจรเขมร4คนพร้อมอาวุธสงครามก็กวาดทรัพย์สินหนีเข้าเขมรไปหมด นายสกุลตอนนั้นไม่มีตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้ว ทั้งที่ไม่มีแรงก็ควานปืนพกใต้หมอนออกมายิงสู้ แต่โจรเขมรมันเสียบมีดเข้า ที่อกที่ใต้ลิ้นปี่แล้วก็กรีดลงไปทำให้ไส้พุงตับปอดทะลักออกมากองเต็มหน้าท้องและก็ที่นอน รุ่งขึ้นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่และเจ้าหน้าที่ตำรวจไปชันสูตรพลิกศพ ก็พบว่ามีดเล่มนั้นยาวเกือบฟุต ด้ามนี่ทำด้วยเขาควาย บุญคุณนั้นเป็นภาระที่ทุกคนต้องตอบแทน ควายนั้นมีพระคุณต่อมนุษย์อย่างเหลือล้น นายสกุลนี่นอกจากไม่รู้จักบุญคุณควายแล้วยังฆ่าควายเอาเนื้อมาขายยามวิกาลลาบดึกเนื้อสองยามนะว่างั้น เวลานั้นควรจะได้นอนพักผ่อนแต่กลับสร้างเวรสร้างกรรมสนองตัณหาลิ้นมนุษย์ นี่คือสาเหตุของเวรกรรมที่ต้องเกิดแก่เจ็บตายวกวนอยู่ในวัฏจักร ถึงตายไปกรรมก็ยังใช้ไม่หมด ตายไปแล้วก็ต้องมาเกิดใหม่เพื่อใช้กรรมอีกต่อไปอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น ทีนี้มาคุยเรื่องเวรเรื่องกรรมกันหน่อยท่านผู้ฟัง ครูก้องนี่แกเป็น หนุ่มอายุประมาณสัก30เศษๆยังไม่มีเมียยังไม่มีครอบครัว เป็นครูสอนพละศึกษาของโรงเรียนมัธยม ใน อำเภอนั้นน่ะ สนิทสนมคุ้นเคยกันดีกับชาวบ้าน แม้ว่าจะเป็นครูที่ย้ายจากเมืองใหญ่มาอยู่เมืองเล็กๆทางอีสานได้ไม่นานนัก ครูก้องนี่เป็นคนคุยสนุกแล้วก็อารมณ์ดีก็เลยเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน และด้วยความที่เป็นคนโสด ครูก้องก็เลยเดินสายกินเหล้า จากบ้านโน้นมาบ้านนี้ เขาก็เชิญแกอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะ วันศุกร์วันเสาร์นี่นะ วันหนึ่งที่บ้านของจ่าคนหนึ่งเขาจัดงานบวชลูกชาย ครูก้องไปร่วมงานแล้วก็ไปร่วมวงกินเหล้าอยู่ที่บ้านงาน เสร็จแล้วจนตัวแกน่ะเมาไม้ต้องขึ้นไปนอนหลับอยู่ชั้นบน ครูก้องสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงสวดทำขวัญนาค ที่ดังกังวานไปทั่วด้วยเครื่องขยายเสียง แทนที่แกจะรู้สึกซาบซึ้งไปกับเสียงแล้วก็ทำนองอันน่าตื้นตัน ที่หมอทำขวัญเขาพรรณนา ครูก้องกลับรู้สึกรำคาญเป็นอย่างยิ่ง
โอ้ยหนวกหูยังวะ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ ครางอยู่ได้ ครางยังกับเปรตขอส่วนบุญ
ฮู้ ครูก้องแกก็บ่นพร่ำเอาหมอนอุดหูด้วย แล้วเวลาเมื่อต้องไปวัดเพื่อจะร่วมงานบวชตอนที่พระทำการสวดมนต์กันอยู่ครูก้องก็บ่นด่าอยู่ในใจ
เมื่อไหร่จะจบสักทีวะ เฮ้ยรำคาญยิบเอง
เพื่อนสนิทบางคนของครูก้องก็รู้ดีในเรื่องนี้ ก็พูดกัน เอ้ก้องนี่สงสัยเป็นลูกซาตานมั้งไม่ชอบฟังเสียงสวดมนต์ หลายคนพูดกันเห็นว่าเป็นเรื่องขำซึ่งครูก้องก็ไม่ปฏิเสธ เดือนต่อมาที่บ้านของชาวบ้านคนหนึ่งเขาจะจัดงานแต่งงานให้ลูกชาย เขาก็คุยกันถึงเรื่องการเตรียมอาหารการกินสำหรับเลี้ยงแขก
ลูกผมมันให้สั่งอาหารที่ภัตตาคารมาเลี้ยง ไม่งั้นผมกะว่าจะล้มลูกวัวสักตัวจะได้กินเนื้อลูกวัวหันให้อร่อยไปเลย น่าเสียดายจริงๆครูก้องชอบกินเนื้อลูกวัวไหมครับ ก็พอได้อะนะ แต่ถ้าลิ้นวัวย่างนี่สิของโปรดของผมเลยแหมยิ่งกินแกล้มเหล้าด้วยนะ แม่พี่เพี้ยนเอ๋ยอย่าบอกใครเลย
เสร็จแล้วครูก้องก็หัวเราะผู้ร่วมวงอีกคนก็พลอยตบเข่าดังฉาด
แหมครูพูดแล้วน้ำลายผมหยดเลยนะ <laughs> ลิ้นวัวย่างนี่เนาะ ถ้าไปสั่งตามร้านก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละมันแข็งแข็ง แต่ถ้าล้มวัวย่างกันเองนะจะอร่อยกว่า เมื่อตอนวัยรุ่นบ้านเพื่อนผมเขาให้ล้มลูกวัวย่างกัน กินเข้าไปนะโอ้โหติดใจเนี่ยอร่อยไม่หายไม่เคยกินลิ้นวัวย่างที่ไหนอร่อยเท่าครั้งนั้นอีกเลยนะเนี่ย
อ้าว ถ้าครูพูดอย่างนี้ สงสัยผมจะต้องล้มวัวให้ครูแล้วล่ะ จะได้ติดใจรสชาติลิ้นวัวย่างของที่นี่จนลืมไม่ลงเป็นจนตายเลยแหละรับรอง <laughs> เจ้าของงานก็หัวเราะ เสร็จแล้วก็ตัดสินใจสั่งให้คนในบ้านล้มลูกวัวในวันต่อมาเพื่อสนองความอยากของครูก้อง
ในงานแต่งงานที่จัดขึ้นที่บ้านอย่างเป็นกันเองนะแขกส่วนใหญ่จะกินอาหารที่สั่งมาจากภัตตาคาร มีแต่กลุ่มครูก้อง 4-5 คนเท่านั้นที่กินเนื้อลูกวัวย่าง ดูเหมือนว่าเจ้าบ่าวเขาก็ไม่ค่อยพอใจนัก ที่รู้ว่าพ่อถึงกับล้มลูกวัวเพียงเพราะครูคนหนึ่งอยากจะกินลิ้นวัวย่าง ครูก้องยังชอบดื่มเหล้าไม่ชอบฟังเสียงพระสวดจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปอีก3 ปีเต็ม ทุกคนก็พากันแปลกใจเมื่อครูก้องเลิกกินเหล้าได้ หลังจากได้พบรักกับนางพยาบาลสาวคนหนึ่งซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในปีต่อมา ใครๆก็ชื่นชมครอบครัวของครูก้องที่ดูจะมีความสุขอย่างเรียบง่ายแล้วก็สมบูรณ์แบบ เมื่อภรรยาสาวสวยของครูก้องคลอดลูกชายคนแรก แต่แล้วชาวบ้านก็ต้องสะเทือนใจเมื่อทราบข่าวร้ายของครูก้อง ว่าลูกชายคนเดียวของแกพูดไม่ได้เพราะเป็นใบ้ หลังจากทนช้ำใจอยู่นานต่อมาครูก้องก็เริ่มเข้าวัดอย่างจริงจังแล้วก็อ่านหนังสือธรรมะทุกวัน ภรรยาสาวของครูก้องก็พูดกับชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า พี่ก้องเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไร อาจจะเป็นเพราะพี่เขาเป็นเหตุให้ลูกวัวถูกฆ่าตาย หรือว่าเขาชอบด่าพระที่สวดมนต์ก็ไม่รู้ แต่พี่เขาแน่ใจว่าทั้งสองอย่างนั่นแหละที่เขาทำบาปไว้ กรรมก็เลยมารวมตกอยู่ที่ลูก เรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟังยายสม เนี่ยแกเป็นง่อยตาบอดด้วย ไปไหนก็ต้องใช้มือทั้งสองยันกับพื้นแล้วค่อยๆถัดตัวไปเพราะว่าขาพิการทั้งสองข้างแกก็ไปของแกกรากกราก ดูไปก็เหมือนกับการคลานสี่ขามีหนำซ้ำตาก็บอดสนิททั้งสองข้าง แต่ยายสมยังคงมีลมหายใจอยู่ ทำไมยายสมจึงมีชะตากรรมมันน่าเวทนาอย่างนี้ หลายคนที่ผ่านมาเห็นยายสมถัดตัวไปกับพื้นตลาดเพื่อขอทานก็เคยถามไถ่เราแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลาย เรื่องราวของยายสมก็เลยถูกบอกเล่าต่อๆกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเมื่อ6 ปีก่อนยายสมกลับมาอยู่บ้านเกิดแดนดินถิ่นอีสานก็เพราะเจ้านายที่เคยเลี้ยงดูมานับ10 ปีเสียชีวิต ลูกหลานก็จะไปอยู่ต่างประเทศแต่ก็ได้ให้เงินยายสมก้อนใหญ่เพื่อให้กลับบ้านมาเปิดร้านขายอาหาร แต่เมื่อยายสมกลับบ้านก็ไม่ได้เปิดร้านขายอาหารความที่เคยเป็นคนใช้ในบ้านคนรวยมาเป็น10 ปีก็เลยชอบสบาย ไม่อยากทำงานตรากตรำ ยายสมก็ไปเล่นไพ่เข้าบ่อนแทงหวยเงินก้อนใหญ่ นับครึ่งแสนหมดลงในเวลาเพียง4 เดือนเท่านั้นเอง เมื่อเงินหมดก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรน้องชายก็เลยชวนมาทำธุรกิจด้วยกัน ธุรกิจนั้นก็คือธุรกิจค้าเนื้อหมา
แต่ละวันน้องชายกับยายสมจะใช้รถกระบะตระเวนไปตามหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยทั้งในจังหวัดทั้งตัวและจังหวัดใกล้เคียง ไปขอแลกสุนัขกับถังน้ำแล้วก็กะละมังใบใหญ่ๆ ขอซื้อด้วยเงินบ้าง50 100 ชาวบ้านก็ยอมแลกชีวิตหมาผู้ซื่อสัตย์ภักดีด้วยถังน้ำแล้วก็เงินน้อยนิดอันนั้นเนี่ย หากว่าแกขับรถไปไปเจอหมาเร่ร่อนพเนจรก็จะจอดรถลงไล่จับขึ้นหลังรถแล้วปิดประตูลูกกรงทันที ที่บ้านน้องชายยายสมจึงเต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวนของหมาที่คร่ำครวญคิดถึงเจ้าของ แล้วก็คงจะโศกเศร้าเสียใจในชะตากรรมของตัว มึงจะหอนไปถึงไหนวะไอ้ชาติหมาเอ้ยยายสมเนี่ยตะโกนด่าตลอดคืนเวลากนกหูนอนไม่หลับ เหล่าหมาผู้น่าสงสารก็เห่าบ้างหอนบ้างบางตัวก็ร้องไห้น้ำตาไหลพรากๆเหมือนกับจะรู้ตัวดีว่าถูกจับมาทำไม เมื่อมาร่วมธุรกิจกับน้องชาย แรกๆยายสมก็แค่ช่วยจับหมาใส่กระสอบเท่านั้น แต่เมื่ออยู่นานๆไปยายสมก็เก่งกาจสามารถถึงขั้นเป็นเพชฌฆาตลงมือใช้ค้อนทุบหัวหมาด้วยมือของ แกเองเคยมีคนถามยายสม หมานะมันเป็นสัตว์ที่แสนรู้นะมันรักคนมันอยู่กับคนเหมือนกับเป็นลูกหลานแล้วป้าฆ่ามันลงเหรอป้าวะ ก็มันเป็นหมาก็เป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน แล้วหมาบางตัวก็เป็นหมาเลวชอบไล่กัดชาวบ้าน นี่ถ้าไม่มีคนกินเนื้อหมาข้าก็คงไม่มานั่งขายเนื้อมันหรอก หลังจากลงมือสังหารหมาด้วยมือทั้งสองของแกแล้ว ต่อมายายสมก็เริ่มชำแหละเนื้อถลกหนังหมา รายได้จากการขายนั้นดีนักมีพ่อค้ามารับเนื้อหมาถึงที่แถมยังมีออเดอร์สั่งจองไว้อีกทุกวัน การขายเนื้อหมาก็เสร็จตอนบ่ายแก่ๆก็ได้เวลาเข้าบ่อนไปเล่นไพ่แล้ว กลับจากบ่อนก็มาตั้งวงกินเหล้าแกล้มเนื้อหมาเมาแล้วก็เข้านอน ตื่นตี 4มาก็เตรียมเนื้อหมาบ้างฆ่าหมาบ้างแล้วอีก2 วันก็ค่อยออกรถไปหาซื้อหมานี่คือวิถีชีวิตของยายสมตลอด5 ปีกว่าๆที่ไม่รู้ว่าชีวิตของหมากี่ร้อยกี่พันตัวที่ต้องตายด้วยมือแล้วก็หัวใจอันไร้ปราณีของแก วันหนึ่งบาปกรรมที่ก่อไว้ก็ตามมาทัน น้องชายยายสมเมาไม้เผลอทำไฟไหม้บ้านจนวอดวาย ตัวน้องชายก็ตาย ถูกไฟคลอกยายสมเองถูกบ้านพังลงมาทับ ขาพิการ ยายสมขายรถของน้องแล้วก็อาศัยอยู่ในเพิงหมาแหงนที่มีชาวบ้านมาช่วยปลูกให้ปลูกผักหักฟืนกินอยู่ด้วยตัวเองตามลำพังไปวันๆ ต่อมาก็เป็นต้อที่ตาแล้วตาก็ค่อยๆมืดบอดไปในที่สุด ยายสมเป็นง่อยแล้วก็ตาบอดไปไหนก็ต้องค่อยๆใช้มือทั้งสองยันกับพื้นแล้วค่อยๆถัดไปเพราะว่าขามันพิการทั้งสองข้าง ดูไปก็เป็นการคลานสี่ขาเหมือนหมามีหนำซ้ำตาก็ยังบอดสนิททั้งสองข้าง แต่ว่ายายสมยังคงมีลมหายใจอยู่ แกต้องอยู่ครับเพื่อจะรับเวรรับกรรมกันต่อ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ